เทรนด์สระว่ายน้ำรักโลก Eco Pool ปี สองพันยี่สิบห้า และในอนาคตช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา
ใน
Eco Pool หรือ Natural Pool ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างมากทั้งในไทยและต่างประเทศคำว่า
นิยามคำว่า
Eco Pool ในยุคนี้ก็คือสระว่ายน้ำระบบธรรมชาติ ใช้ระบบกรองด้วยพืช กรวด แร่ธาตุหรือจุลินทรีย์ โดยไม่ใช้คลอรีนหรือสารเคมีรุนแรงออกแบบให้กลมกลืนกับสวนหรือภูมิทัศน์เหมือนบ่อน้ำธรรมชาติในสระว่ายน้ำบนภูเขา
Wow.
เทรนด์หลักๆของ Eco Pool ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้
มีอะไรกันบ้าง
เริ่มต้นที่ Zero Chemical Pool เน้นการออกแบบระบบกรองชีวภาพ
Zero
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดการใช้เคมีเป็นศูนย์ ปลอดภัยต่อผิวเด็กและสัตว์เลี้ยง
Hybrid Eco Pool ผสมผสานระบบกรองชีวภาพและระบบเกลือ
ในระดับ Ultra Flow Chlorine ประหยัดพื้นที่บำบัดและการรักษาน้ำให้สะอาดเทรนด์เครื่องเกลือ
เพื่อ ซึ่ง
Fresh Water กำลังมาแรงมาก ๆ ครับในปีนี้
มาต่อกันที่ Solar Pool System
ติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อปั๊มน้ำและระบบกรอง ลดค่าไฟและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือแม้กระทั่งเทรนด์ Generative Design ออกแบบให้มี
Gen
Generation Zone กรองพืชที่ไม่ใช่แค่ช่วยกรองน้ำแต่ยังเพิ่มความเงางาม
บอก
แบบบ่อน้ำในยุโรป ปิดท้ายด้วย Luxury Eco Pool กลุ่มรีสอร์ทหรูและพูลวิลล่า นิยมสร้าง Eco Pool เพื่อตอบโจทย์ตลาดรักสุขภาพ Wellness Tourist และเหตุผลที่ Eco Pool กำลังมาแรง ตอบโจทย์ผู้บริโภครุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น ผิวแพ้ง่ายไม่ต้องการคลอรีนสูง และชอบสไตล์ธรรมชาติระยะยาวแม้ลงทุนสูงในระบบกรองชีวภาพลดค่าเคมี
ประหยัด แต่
ค่าน้ำและค่าไฟในระยะยาวอี
เทรนด์
เอส จี โครงการอสังหาริมทรัพย์ รีสอร์ท และโรงแรม หันมาสร้างจุดขายด้านความยั่งยืนสร้างภาพลักษณ์ขององค์กรให้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้
เพื่อ ทำให้
Eco Pool หรือ Natural Pool ได้รับความนิยมเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ได้
ทั้งในไทยและต่างประเทศครับ